พอแล้วข้าอิ่มแล้ว
กินไปไม่กี่คำอะทำไมอิ่มแล้วล่ะ
ข้าไม่ใช่หมูนะกินหมดนี่ได้ยังไงท่านไปได้แล้ว
เมียจ๋ากินเสร็จแล้วไล่เลยเหรอ พอกินอิ่มแล้วก็ไม่รู้จักสามีแล้วเหรอนี่
ข้าไม่ได้ให้นำมาสักหน่อยท่านนำมาเองอย่ามาโทษข้า
อ๋องั้นเหรอ
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วไม่เถียงแล้วท่านไปเถอะเดี๋ยวท่านแม่ก็จะมาแล้วฮะ แปลกจัง ท่านแม่ควรกลับมานานแล้วสิ
ใช่ ควรกลับมานานแล้ว
อ๋อต้องเป็นท่านที่ไม่ให้ท่านแม่กลับมา เออข้าข้ากินเอง
เป็นยังไง อร่อยไหม
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยเหรอ
ท่านท่านท่าน
เดี๋ยว อืม อร่อยจะตายไป
ฉูซิวหมิงท่าน <laughs>
<chuckles>